ที่เราจะให้เขาเปิดและให้เขาพูดออกมาเองว่ามันคืออะไรอยู่ในกล่องนี้ แต่จริงๆคือคำศัพท์ที่เขาได้ เขามีอยู่แล้ว อันเนี้ยมันจะมีคำนามคำกริยาแล้วก็คำนามก็คือเปิดออกมามันจะมีคนป้าป้าอย่างเห็นสมมติว่ามีป้าป้าใช่ไหมคะป้าป้ากินแอปเปิ้ล เจเจกินเค้กเนี่ยค่ะ ก็คือเห็นเราพูดเลย คุณนี้เอากล่องนี้นะ มีสองอันเลยนี่ดูสิ โอ้สองอัน อันไหนนะคุณนี้เอากล่องสีเขียว
สี
สีเขียว สี ป๊าป๊า
สีเขียว
สี เจียมาโอ้ เปิดแล้วนะคุณนิดเปิดกล่องสีเขียว ว้าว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  เฮ้ย ไข่นะไข่นะ โอ้ กายกินไอติม กินไอติม กิน กินไอติม ป๊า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 ดูก่อน เปิดเปิดเปิดเฮ้ยอย่าให้กายเห็นนะ
กินไอติม
กิน
กินอะไร กิน
รอให้เขา กิน ใช่ กินไอติม คือรอเขานิดนึงคือแบบอย่าใจร้อน เพราะเราต้องการให้เขาออกมาเองนะคะ จริงคือเขาได้ว้ายใครทำหล่น โอ้ยอะ ตักไอติมเดี๋ยวคุณนี้ขอก่อน นี่ไงนี่ไง ตักไอติม นี่ใส่ถ้วยอ่ะกาย เยี่ยมมาก โอเค
เก่งมาก
ว้าว
เอาใส่ไหน
ใส่
ใส่ถ้วย
นี่ไง กายนั่งนี่นะกายนั่ง นะโอเคอันนี้เก็บใส่กล่อง
เก็บ
เก็บใส่กล่องนี่ กินไอติม ป๊าป๊า
กินไอติม
ป๊าป๊าก่อน
กินไอติม
โอเคเพราะงั้นก่อนที่เขาจะเล่นน่ะให้เขาพูดก่อน
อ่ะ กินไอติม
โอเค
กิน
ต่อไป
กินอ่ะกายตัก กายตัก
เอ๊ะเอ๊ะนี่เอาไหมอ่ะ
ตักไอติม
พอผมไม่ได้เล่นก่อน กินไอติม อ่ะให้เลย
อ่ะเร็ว
เอ๊ะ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  ไม่กินใช่ไหมคุณนี่ตักก่อนนะนี่ว้าวกายกินไอติม อุ้ย ล้มเลยอ่ะ อุ้ย กิน
กิน
เยี่ยมมาก โอ้กายตักใช่ไหมคุณนี้ช่วย นี่ไง กินไปกินเลยกินไอติม อม อร่อยจังเลย กินไอติม กิน มา กินไอติมอ้ำไอติมหมดแล้วนะ ไอติมหมดแล้วเก็บไว้ก่อนนี่ กายรออยู่ตรงนี้กายกินไอติม
กิน
ใช่ อันต่อไป โอ้ อันไหนป๊าป๊าดีกว่าป๊าป๊าเอาไหน
เอาไหนเอาอันนี้ไหม
โอเคป๊าป๊าอย่าให้กายเห็นนะป๊าป๊าเปิด
ไหนป้าดูสิ
โอ้ใครกินเลยนะ
อุ้ย มีอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าพูดเลย
มีลูกกลมๆกินอะไรสีแดงๆแอปเปิ้ล
กิน ป๊าป๊าพูดเลยค่ะ กิน
กิน
ป๊าป๊าพูดว่ากินแอปเปิ้ลเลย
กินแอปเปิ้ล
กิน
กิน
ใช่
เอาเปิด
โห หมามีกินแอปเปิ้ล นี่ไง ให้คุณนิดมาอ๋อให้หมามีกินแอปเปิ้ลหมามีอ้ำอ้ำอ้ำอ่ะ หมามี
มี
กิน
กิน
มีกินอะไรเอาป้อนปีหน่อยป้อนมีหน่อย มีกิน
กิน อามิ
กิน
กินเปิ้ล
เยี่ยมมากเห็นไหมคะรอนิดนึงป๊าป๊าไม่งั้นคือเขาจะรอติดพูดตามเนี่ยอ้าว อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วโอ้ยมามีอิ่มแล้ว
ล้มเลย
โอ้ยมามีหงายหลังเลยอ่ะมาวางไว้ ต่อไปตากายแล้วนะ โอ้คนนี้มีถุงสองถุงเลย มีถุงสีส้ม กับถุงสีฟ้า เอาอันไหนอะ อันนี้ โอเคกายดูซิใครกินอะไร ตื่นเต้นจังเลย อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
เยี่ยมมาก กิน
กินป๊า
ป้ากิน
กิน ป๊าป๊า
กิน
กิน
ป๊าป๊า
ป๊าป๊ากินกล้วย
โอเค
กินกล้วย
ใช่
เออ
ป๊าป๊า
ยาง กล้วย
กินกล้วยอยากเอาออกจริงๆเลยอะไรอยู่ในปากเธอเนี่ย ว้าวป๊าป๊ากินกล้วย เอาอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วป๊าป๊ากินกล้วยอิ่มแล้วมาคุณนิดขอ ป้อนป๊าป๊าหน่อยนะโอ้ป๊าป๊ากินกล้วย มัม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 อ้าวป๊าป๊า
มัมมัม
ป๊าป๊า ป๊าป๊ากินกล้วย
ป๊าป๊ากินกล้วย
โอเค
ป๊าป๊ากินกล้วยนี่นี่ดูดู มัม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 ป๊าป๊ากินกล้วยอร่อยจังเลย
นี่อร่อยมากโอเคอะนั่งรอนั่งรอ
อ่ะกายวาง เออเอากล้วยวาง
มีอีกนะมีอีกนะ สีเขียวกับสีส้ม
ต้น
เอาอันไหน อันนี้
อี
อัน
อี
โอเคไหนดูสิ ว้าวมันคืออะไรนะ ป๊าป๊ารอนะคะ เพราะงั้นเวลาเขาเปิดออกมาเราไม่ต้องถามรอเขา โอ้ยออกมาสิออกมาสิ คืออะไรอ่ะ อุ้ย ใครอ่ะ กงนะเนี่ย ใช่ กงทำอะไร กงกินนม
ต้น
กง กิน
กิน นม
ใช
อื่
กงกินนม
ม
อ่ะดูดดูด อร่อยไหมกงอร่อยมาก กงกินนมอร่อย ดูดดูดดูดนี่มีหลอดนี่ให้กงดูด เปิดออกเลยแกะเลยให้กงดูดนมเลย นี่ เปิดเลยอ่ะ กงดูดดูดดูด กงกินนม อ่ะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าป้อนกงก่อนสิป๊าป๊าว่าไงนะเดี๋ยวให้ป๊าป๊า
<laughs> ของกินนม
โอเค
ของกินนม ดูดดูดนม
กงกินนม
อิ่มยังของอิ่มยัง
แล้ว
อิ่มแล้วเหรอกง
ก็
กิน
กิน
นม มันออกมายากเย็นจริงๆเลยกงกินนมอิ่มแล้วอ่ะกงนั่งรอเลย อิ่ม อิ่ม <laughs> ป๊าป๊าอิ่มไหม ป๊าป๊า
อิ่มไหมอิ่ม
เออป๊าป๊าอิ่ม
อ้าปากเลยดิอ่า
อ๋อ
อ่
ให้ป๊าป๊าดีกว่าป๊าป๊าคุณนี้มี2ถุงป๊าป๊าเอาอันป๊าป๊า ไกลรอนะให้ป๊าป๊าก่อนนะ ป๊าป๊าเอาไหน
สีขาวถุงสีขาว
โอเคงอน มา
อ่ะกายดู
โอ้ย
กายดู
เฮ้ย
อะไรอะในเนี้ยเอามาดู
เฮ้ย
เร็วเอามาดู อ้าวดึงออกมา
เอ้า มีสตรอเบอรี่ด้วย
หมดยังยังไม่หมดเลยเนี่ยกาย
เฮ้ย เค้ก
เอ
กินเค้ก
เอ
กินเค้ก
เอ
ไข่ เจ้
เอ
มาขอเจเจกินเค้ก
เอ กินเอ
ใช่เจเจกินเค้ก
เอ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเริ่มได้2พยางค์เราเพิ่มกระโดดให้เขาได้3พยางค์เพราะว่า1ด้วยอายุเขาอายุการได้ยินมันก็เกือบ
อืม
2ขวบแล้วเนาะคือจริงๆ2ขวบในอายุการได้ยินอ่ะเขาจะต้องพูดได้2คำละ
อืม
แล้วอายุจริงอ่ะ3ขวบมันจะต้องพูดได้3คำมากกว่า3คำอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยจริงๆคือ
อืม
ยังไม่สม่ำเสมอในการพูด2พยางค์เพราะงั้นคือไปกระตุ้น
อืม
คือคำศัพท์รู้เยอะแยะมากมายแต่ไม่เอาออกมาใช้ขาดความมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรอเขานิดนึงว่าให้เขาพูดเนี่ยเค้กก็รู้จักเจเจก็รู้จักกินก็รู้จักแต่มันไม่เอามาเชื่อมกันอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
นี่เจเจกินเค้ก
เอ
เจเจ
เอ เอ
กิน
กินเอ
เค
อืม้
กอ้ำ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 หนอมหนอมเจเจกินเค้กอร่อยที่สุดเลยเอ้ยอร่อยเอาบอกป้าป้าพูด เจเจป้าป้าพูด
เจเจ
กิน
กินเค้ก
ว้าเอาป้าป้าป้อนเจเจเลย
เร็ว เจเจกินเค้ก อ้ำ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 
หู
อ้ำเรียบร้อย อร่อยจังเลย เจเจกินเค้ก
เจเจอิ่มแล้วเจเจนั่งเลย โอ้เค้กออกมาแล้วสุดท้าย
อ่า อ่า
แล้ว ถุงสีส้ม
ตั้ง
ว้าวใครอยู่ในถุงสีส้มนี่นะ อุ้ยแหนะ
เอ
แนะดื่มน้ำ
เน น้ำ
ป๊าป๊า
และ
แนะดื่มโอเค
ดื่มน้ำ
แนะ
น้ำเน น้ำ
แนะดื่มน้ำ
น้ำเน
แนะ
น้ำ
แนะดื่มน้ำเพราะงั้นคำพยา ตัว <coughs> คำกริยาไม่พูด เราให้เน้นคำที่เขาไม่พูดนะคะอย่างเช่นเขาพูดแค่แนะน้ำใช่ไหมคะเพราะงั้นเราต้องเน้นคำว่าแนะดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ แนะดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
เปิดน้ำ
เปิดขวดเทน้ำ
เปิดโอ้
เทน้ำเอาแนะ ดื่มน้ำ
แนะดื่มน้ำ
น้ำ
เทน้ำอีกเหรอโอเค แล้วกายบอก แนะ
แม่ น้ำ
ดื่มน้ำ ดื่ม
น้ำ
โอเค
อืม
ให้แนะดื่มน้ำเลย แล้วให้แนะมัมมัมมัม แนะดื่มโอ้ยแนะล้มเลย แนะดื่มน้ำอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่ะเทน้ำอีกขอ บอกป๊าป๊า
แนะดื่มน้ำ
โอเค
นี่แนะดื่มน้ำนี่ดู
มาปิดปิด
แนะดื่มน้ำ ใช่แนะดื่มน้ำอิ่มยัง อิ่มยัง เอาปิดเลยเหรอเอาออกสิเออเอาออก
โอ้ เทน้ำ เทน้ำ ให้เจเจดื่มน้ำ นั่งนั่ง นั่งแนะนั่งเลยโอเคคุยให้ เจเจดื่มน้ำ
หืม
ป๊าป๊า ป๊าป๊าดื่มน้ำ
น้ำ กาย กายดื่มน้ำ
กาย ดื่มน้ำ ดื่ม ใช
อืม่
หมามิดื่มน้ำ
ป๊าป๊า
ดื่มน้ำ โอเคพอยัง อิ่มแล้ว โอเคดื่มน้ำเสร็จแล้วอิ่มแล้ว เราจะเก็บแล้วแต่ว่าทุกคนอยากกินไอติมอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ป๊าป๊าป้อนใคร
ป้อนใครป้อนกาย
กายกิน
ป้อนกายกินไอติม
โอ้กายกินไอติมป๊าป๊า
กายกินไอติม หืม อ่ะกายกินไอติมอ้าวไหนกินน่ะ กินอ่ำอ่ำอ่ำกายกินไอติม
โอเค
อ่ะกายป้อนใคร
โอ้
กายป้อนใคร ใคร บ้านตัวเองบ้านกายใช่ไหม
กาย กิน
กายกินไอติม กาย
เย็น
โอเคกายกินไอติมมันยังไม่มาเป็นประโยคอ่ะมันแค่แบบกายกินหรือไม่ก็กายไอติมแค่นั้นเอง อืมอร่อยมากเลยอุ้ยลงไปในถ้วยไอติมเลย กง
ถุง ปิง
กงกินไอติม
ปิง
กง
ถุงปิง
กงกินไอติมโอเคคือถ้ามาสามพยางค์เนี่ยมันจะ perfect มากเลยตอนนี้คือแบบเขามาแค่สองพยางค์
อืม หัวกับหาง
ใช่แล้วก็คือแต่ว่าถ้าสมมติว่าอันเนี้ยเราจะไม่นับนะป๊าป๊ามามีอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นคำที่เขาใช้บ่อยๆคุ้นเคยเนาะเพราะงั้นป๊าป๊ามามีเนี่ยคือสองพยางค์จริงแต่ว่าป๊าป๊า
อืม
ติมหรือป๊าป๊ากินเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงสามก็คือได้แค่สองอยู่ เอาเขาให้ป๊าป๊าให้กงกินไอติมนี่ไงกงกินไอติม อร่อยมากเลย โอเค อ่ะพอแล้วเก็บ เก็บดีกว่าเก็บดีกว่า เก็บเนาะ